สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอนะ มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ คนละเก้าพัน ต้องไปลอกใหม่กันแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เก้าสิบเก้า แชร์
ใครเข้ามาแล้วกด <coughs> กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชีแรน
เอ้ยเสียงมันดัง
คำถาม
อ่าขอแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์ แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถาม
นะ
ถามหนึ่งข้อเฉพาะเจาะจงนะคะ การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพ การเดินทาง การศึกษา
อืม
ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ ดูข้างหน้านี่เห็นป่ะตรงนี้มันเบี้ยวเห็นป่ะอันนี้มันกว้างกว่าอันนี้มัน เล็กกว่า
อืมถึงได้บอกให้อาจารย์โอจัดไง
เมื่อกี้โอ้ก็เห็นว่ามันตรงแล้วไง
อาจารย์โอผู้รู้ต้องจัดเซ่
โอ้สายตาเอียงท็อป
อืม
ท็อปสายตาเอียงวะล่ะ
นี่ยังไงก็เนี่ยจัดได้เท่านี้ไม่รู้จะทำยังไงกับคอมันคอมันเอียงๆนะ
อะไรเอียง
มา คอมันเนี่ยคอเนี่ยมันเอียงเหล็กข้างล่าง
อ๋อ
นะเอามา
สับใหม่แล้วไหม บัญญัติศัพท์ใหม่ให้กูอีก เออ
อ้าวทำไมมันให้แชร์แค่ถูกแค่อันเดียววะ เออ
แต่นี่โอไม่ได้เข้าสลับบัญชีอะเนี่ย
อืม
อ่ะ รุ่งคนแรกนะคะแชร์แล้ว อยากทราบว่าดวงช่วงนี้นะคะสามวันนี้นะคะจะได้มี อะไรนะ จะมีได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาไหมคะ ดวงสามวันนี้จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาไหม
ยังอ่ะไม่เห็นเงินก้อนใหญ่
เหมือนมันเป็นแบบแค่ครึ่งเดียวอะ
ต้องวางแผนอะไรอย่างเงี้ยระยะยาวๆนะ เออ
ได้ไหมตกลง
ไม่ได้อะมันยังไม่มี
ครึ่งเดียวก็ไม่ได้
ไม่ไม่น่าถึง
ห้าสิบห้าสิบก็ไม่
ไม่น่าถึง
อืม
อืม เพราะมันไม่เห็นไพ่เหรียญจึงไม่กล้ามาพูดไง อืม
โดนัทแชร์แล้วค่ะยี่สิบสาม คนชื่อลมเขารู้สึกยังไงกับเรา
เอาไพ่บอกดีหรือไม่ดีแค่นี้นะ ดูดีมีเมตตามหานิยม
รู้สึกยังไงกับเราเขาอยากคบเรานานๆไหม มีไหม
ก็ไพ่มันบอกดูดีมีเมตตามหานิยม
แชร์แล้วโดนัทนะคะแชร์แล้วนะคะยี่สิบสามโดนัทยี่สิบสามเอาเราไปแล้วคนชื่อลมนะคะ
อืม
ถามอะไรซ้ำๆมา
ถามซ้ำซากนะครับนะไม่ดีนะ
แชร์แล้วจริงๆค่ะแนทค่ะยี่สิบหกปีวันนี้จะมีโชคบ้างไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับมีครับ
มีอยู่ก้อนใหญ่ด้วย
มีนะผมบอกแค่ว่ามีนะอืม
อืม
นะ
แนทวันนี้จะมีโชคนะคะ ดีนะเนี่ยตรงนี้มันไม่ชี้อะเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ไอ้พวกชี้ๆทั้งหลายอะ วันนี้เพิ่งสระผม
มาแล้วแพม
แพมยี่สิบเก้าพรุ่งนี้จะได้เงินก้อนเปล่าคะ
ไม่ได้ครับไพ่มันเครียด
ไม่ได้นะคะคุณแพมแชร์แล้วนะคะ ดีน่ารักกันมากๆเลยนะคะแชร์ให้หมดทุกคนเลยนะคะไม่ต้องทวงแชร์กันเลยวันนี้
อืม
วันนี้ลิปดูโอสวยไหม
อืม
ลิปดูโอสวยไหมวันนี้ปากโอ
ดูดีมีเมตตามหานิยม
ดูในกล้องเลยดูในกล้องนะดูในกล้องในกล้องกล้อง ไม่เปิดกล้องเหรอ ทำอะไรอ่ะดูอะไรอยู่อ่ะ
อืม
หืม
เมื่อกี้ all member มันเด้งกระเด้งขึ้นมาไงอืม
All member
อืมรับซื้อแต้ม ดังขึ้นมามันเด้งขึ้นมา
เขาสั่งซื้อของเหรอ
ไม่ได้สั่ง หมายถึงว่ามันจะมีการเหมือนกับทำลายแต้มอะไรเงี้ย นะ
และและเห็นยังสวยไหมสวยไหม
ดูดีมีเมตตามหานิยมโดยท่านอาจารย์โอ
มาค่ะเร็วค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
อืม แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
เอียง
ยังไงเอียงไง
เอียงละเอียงละ
นี่พยายามให้มันตรงขึ้นมา
ไม่เอียงละไม่เอียงละ
พยายามตรงให้มากที่สุดแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้โอ้ไม่รู้เอียงไม่เอียง
เอามาเล็ก
เลขหกสิบสองพรุ่งนี้จะได้งานไหมคะตัดแว่น คุณเลขหกสิบสองได้ไหม
มีโอกาสได้ นะมีโอกาสได้ไพ่วางงี้นะ ไพ่ดี นะมีเมตตามหานิยม วันดูอยู่ว่างๆก็สวดพระคาถาเงินล้านกันบ้างครับเหรอนะ นะอืม ไม่มีผู้แชร์
วันอ๋อ
ไม่มีผู้แชร์ไม่ไม่ตอบนะ
เพิ่งเพิ่งเป็นคนแรกที่ไม่มีผู้แชร์ให้เราแล้วถามมา
ไม่มีผู้แชร์ นะมีเวลาก็ไปสวดพระคาถาเงินล้านกันบ้างนะครับนะ
เอากล้องกล้องกล้องมา
เอ่อมีเวลาก็ไปสวดพระคาถาเงินล้านบ้างนะครับอย่าอย่ามัวแต่นั่งหลับกันนะครับนะนั่งหลับมากๆก็ไม่มีจะกินนะครับนะ
ถบมา ถบมาเลย รู้ได้ไง
สมาธิ อ่ะนะอืม อืม
รู้ได้ไงว่าเขานั่งหลับ
ส่วนใหญ่นั่งหลับหมดแล้วไม่ค่อยสนใจไปนั่งสวดมนต์กันส่วนใหญ่ที่เจอมานะ
มาเลยสามจิตแล้ว
อาจารย์โอสวดแล้ว เออสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรทิโยริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรสวัจชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสุภยคาปรยันติพระมาจมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรทิโยริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเส เวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร คนที่มีผู้แชร์ดูไม่ยากครับดูข้างหลังอะข้างหลังมันจะมีผู้แชร์ขึ้นเองครับนะแล้วเป็นรูปคนและลูกศรออกไปครับนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ทั้งหมดนะครับนะ นะ นะ
เราดูสามวันเราไม่ได้ดูเป็นเดือนนะคะ ถ้าอยากดูเป็นเดือนนะคะ
อืม
มาดูส่วนตัวข้างหลังเลยค่ะ มาดูข้างหลังเลย
อืม
เอ่อทักแชทมามีค่าครูนะคะ ขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
นะต้องมีผู้แชร์นะครับถึงจะดูนะครับไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปทั้งหมดนะครับ เขาเล่นอะไรนะ
ได้ไปช่องๆอย่างนั้นแหละ
เนี่ย
นั่นแหละเกม
เหรอ
เสียเงิน
อืม
ได้เงิน
อืม
หรือเปล่าวะ
น่าจะมีส่วนนะ
โอ้ ความมันมันคง นั่นแหละไม่อยากพูดอะไร
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ เร็วนะ เดี๋ยวสับไพ่ก่อน บอกให้กดแชร์ก็ไม่กดแชร์ นะ
มันไม่ได้มีใครเลี้ยง
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามอันนี้ครับนะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานหลังไมค์กันได้ที่นะครับนะขอแบบพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า โรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูป เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูและครอบเศียรครูด้วยค่ะ
ตามนี้ครับนะอืม แล้วผมตามนี้ครับนะ อ่า ดูแค่สามวันนี้เท่านั้นนะครับ นะ แชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถ้าจะถามนะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีไม่มีผู้แชร์ถือสละไปเองนะครับนะ
ใครที่แชร์แล้วนะคะ คุณเนี่ยค่ะ แชร์แล้วนะคะ แชร์แล้วถามมาได้เลยนะคะเพื่อพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ
อ่ะ อืม นะ อ่ะนะเครื่องรางเสริมดวงนะครับโดยอาจารย์โอนะครับนะ ปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับติดต่อสอบถามเช่าบูชากันเข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะคือถามว่าเพราะอะไรเพราะยุคทุกวันเนี่ยมันเป็นยุคของการ
มู
มูนะการแข่งกันนะติดต่อสอบถามเช่าบูชากันเข้ามาได้ครับอืม นะเพียงเก้าสิบเก้าบาทนะ
ในเมื่อในเมื่อเงินหายากนะคะ เครื่องรางของขลังที่เสริมเรื่องการเงินก็
เออ จะได้รับความนิยมนะอืม
ถูก ใช่ค่ะ
นะ
เช่าบูชากันไปมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเซตตัวอย่างนะคะ ที่จริงแล้วของออก ตลอดเลยค่ะนะ
อืมนะ
ขายดีมากชุดนี้นะคะ
เจ้าปู่ศรีสุโธนะครับและเจ้าพญาอนันตนาคราชนะครับนี่ครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นะนี่องค์พญาอนันตนาคราชมีคนถามเข้ามาแล้วมา
หมูหน้าขบาด
หวงนักบาท
แชร์แล้วนะคะ แชร์ยังแชร์แล้วนะคะ
อืม
ป๋อมแปมถ้าหนูไปจุดธูปขอเลขกับพระพิฆเนศท่านจะให้สามตัวตรงไหมคะ
อันนี้เราไม่ดูครับนะ อันนี้เราไม่ดูสื่อเทียบสื่อวิญญาณเราไม่ดูมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เรื่องเกี่ยวกับสื่อเทพเราไม่ดู ข้างหน้านะคะ แต่ดูรับดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ
อืม เพราะว่าเพราะว่าถ้าจะดูเรื่องนี้แบบนี้ต้องใช้ไพ่นี้ครับจะจะไม่ใช้ไพ่ปกติดูนะครับนะ
จริงๆมีสามชุดนะ ที่เป็นไพ่เทพนะคะ แต่เราเปิดเผยได้ไม่กี่ชุด
นี่ครับนะเราจะใช้ไพ่นี้ในการตรวจดูครับนะ
จะเก็บไว้เป็น นะคะ
อืมนะ
อาแชร์แล้วว่ายี่สิบแปด การเงินเดือนหน้าจะดีขึ้นบ้างไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้ครับสามวันนี้
คุณคุณป๋อมแปมถามเรื่องอื่นนะคะ เดี๋ยวตอบให้นะ ไม่สื่อเทพสื่อวิญญาณนะคะ
อืม
คุณวายี่สิบแปดการเงินเดือนหน้าจะดีขึ้นบ้างไหมคะ
เราดูแค่สามวันนี้
ดูสามวันจะดีไหมสามวันนี้ดีนะ
มีหมุนอยู่ครับมีเงินหมุนอยู่
แชร์แล้วค่ะองุ่นค่ะสามสิบเอ็ดคนที่เราคุยด้วยที่ชื่อเอ็มตอนนี้ เขาคิดยังไงกับเราคะ เขามีใจให้เราหรือเปล่าคะ
เขาลำบากใจครับช่วงนี้ครับพูดตรงๆนะหนักใจ
เขาเขารู้สึกหึงหวงอะไรบ้างไหม
ผมรู้สึกว่าเขาลำบากใจอะไรบางอย่างนะผมตอบแค่นี้แหละนะ
เขาเขาคิดถึงหวงคุณนะ เขามีใจให้คุณนะคะ แต่ว่า เหมือนกับว่า ลำบากใจอะไรบางอย่าง
อืมเอาละเวลามันก็หมดแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะไปที่รายการ
เสียดายคุณปอมแปมน่าจะถามเรื่องอื่นมานะคะ
สหวิทยาโหรานะครับนะไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้ว